สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มาต่อกันเลยจ้าวันนี้นะ
มาต่อกันเลยจ้ะตำ
ตำทั้งวันน่ะ
มันคือวันหยุดไงแล้วให้ดูหนวดปลาหมึกสีน่ากินมาก
ดูทุกคนปลาหมึกดูความเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความเป็น
หนวด
หนวดนะคะ
อืม
แล้วก็มา mix กับน้ำปลาร้านะบุ้ยทุกคน้ค่ะ
โอ ยวันนี้คือเหลาๆนะเหลาๆนะ
เหล่าเก้งวันเนี้ยเหล่าเก้งเหล่าทั้งวันอะวันเนี้ยเหล่าทั้งวันสวัสดีนะน้องเอวิสุตาธรรมบำรุงคนดีที่หนึ่งนะคะ
คนดีคือมาที่หนึ่ง
คนดีที่หนึ่งจริงๆนะคะสวัสดีค่ะน้องเอขึ้นหนึ่งปุ๊บน้องเอเด้งปั๊บ นะคะ
มา
วันนี้เราจะมาเหล่ากันที่
เริ่มกันเลยนะคะ พริกใส่หมดเลย
พริกใส่หมดเลย
โอ้โหเยอะไปว่ะ เดี๋ยวนะ
<laughs>
กระเทียมน้อยเนาะ
เดี๋ยวจะแหกปากกันทีเนี้ย
แหกปากอย่าขายอย่างเงี้ยเหรอ
เบ ย
พริกแค่นี้พอปะ
ก็ไปได้พอ
น้ำเยอะมาก
ตำแบบละเอียดละเอียดอ่ะ แค่นั้นก็เหลือเกินแล้วจ้า ทัพพีเอามาเยอะแท้
โหหวานจะให้ดูนะคะสีพริกกับสีปากอันไหนแดงกว่ากันก่อน
โอ้โห ดูค่ะ โอ้โห
โอ้ยวันนี้
โอ้โห
ลองเปลี่ยนครกดูบ้าง
ใช้ครกไม้นะคะวันนี้
ดูซิว่าจะไอ้นี่ไหมเนาะ
ครกไม้บองแตนนะคะ เออ มันก็ได้อยู่แต่ว่าต้องใช้แรงหน่อยเนาะ
มันต้องใช้เวลาเนาะมันเป็นครกไอ้เนี่ยเนาะครกไม้ปลอมอ่ะ
ไม้ <laughs> ครกไม้แดง หรือเปล่า หรือเป็นครกมะขามบุย
เออเนาะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะก่อนพูดคุยกันเด้อ <laughs> มาจ้ะ
มาขาเอือ โอ
บี้ไปเล้ยจ้ะรออะไรละจ๊ะ
ย วันนี้อาจจะเต็มได้นะครกเนี่ยดูดิเห็นปะ
ไม่เหลืออยู่แล้วค่ะคำว่าน้อยๆสำหรับหวานๆไม่มีอยู่แล้วเด้อ
ไม่มีอยู่จริงใช่ปะ
ไม่มีอยู่จริงสำหรับ การที่จะเอาภาชนะมาใส่เวลาที่หวานๆตำนั้นถ้าไม่เป็นถาดก็ต้องเป็นกะละมังค่ะทุกคน
เอามาเผื่อไว้ว่างี้เหอะ
<laughs> อะไรเฮยอ่ะอาจจะบะเฮยอ่ะ
แต่ละอันนะคะ
ใหญ่โพด
ใส่ปรุงตามรสชาติที่เราชอบนะคะ
<laughs>
คือหวานๆเป็นคนชอบเป็นคนเปรี้ยวหวาน
ตามหวานตามชื่อเลยค่ะทุกคน
เป็นคนกินเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะคะ
เต็มที่เลยค่ะเพราะหวานหวานกินนะคะวันนี้
<laughs> เอาพี่ใบบัวไม่กินนี่
แกแซลมอนไปแล้วไง
อ๋อ
เมื่อกี้ใบบัวก็ทุกคนก็จะแบบว่าโอ้ยพี่บัวใส่มะนาวเยอะเหมือนกันค่ะหวานหวานก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ตามซื่อ
สลับกัน
<laughs> ความบี้ของมะเขือเด้อ
ให้มันผสมกันไงเห็นนะ
ที่สุดอะ
มะนาวใส่หมด
ดูมะนาวบวย
หนึ่ง เหมือนฟ้าฟ้าเขารู้ใจแล้วนะ
<laughs> เขารู้แล้วล่ะว่าเราเนี่ยเน้นเครื่อง <laughs> ที่สุดอะเนาะ อยู่ๆน้ำลายก็แตก อยู่ๆน้ำลายก็แตก
ก็แตก เอาให้ได้กลิ่นมะนาวเหมือนพี่ใบบัวเลย ให้ดูน้ำปลาร้านิดนึงน้ำปลาร้านะคะ1
<laughs> เดินไปตรงไหนก็ เนาะ
โหลส่งฟรีไปเลยจ้ะ
เดินไปไหนก็เนาะได้กลิ่นเลยทั้งปลาร้าทั้งมะนาวนะตีกันแบบ
สากใหญ่กว่าครกอีกวิสุตาบอกพนะ
ชัดเจนอะ มันก็ balance กันอยู่เด้อนี่ไง พอดีว่าไปจี้ที่ครกไงใช่ไหมก็เลยเห็นสากใหญ่ นี่ หวานชอบค่ะสากใหญ่
ใหญ่ๆไปเลยเนาะ
ตำง่ายดีนะคะนี่ค่ะ1 ขวดนะคะ55 บาทมีทั้งสูตรตำแล้วก็สูตรยำวันนี้น้ำหวานหวานเนี่ย ใช้สูตรตำฝาทองนะคะ
มะนาวใช้แค่3 ลูกเองไม่เยอะ
3 ลูกเอง
แต่ว่าเราแค่ซอยไง
ซอยทีๆเนาะ โอ้ยหอมเว้ย หอมเว้ย
ครกมันไม่ได้ลึกเลยอะเห็นนะ
ใช่มันเป็นครกไม้เขาไม่ได้ขุดลึกกันเนาะ หวานหวานน่าจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับครกนี้ดูแล้ว
แต่ว่าโอเคอยู่นะ
มันไม่ถึงไหมมันไม่ถึงใช่ไหม
ใส่น้ำปลาร้าหน่อย
มาจะเริ่มใส่น้ำปลาร้ากันแล้วนะคะจะใส่หมดเลยไหมน่ะ
นี่ เดี๋ยวดูอีกที
หมดไม่ได้เด้อ โอ้ยดูเสียง
2 ช้อนพอ
ดังจวกบัว
ไม่คือชอบน้ำเจ้มจ้นไงชอบน้ำเจ้มจ้นไง
หอมมากอ่ะ โอ้โหกลิ่นแบบ พอน้ำปลาร้ามันปะทะกับเครื่องเนี่ยเนาะแบบ ทุกคนต้องกลืนแล้วแหละน้ำลายอ่ะ โอ้โห ไปจ้ะ ไปต่อไม่รอแล้วเด้อ
น้ำปลาขวดใหญ่มาก มองไม่เห็นเลย
น้ำปลา มือหวานหวานปิดมิดเลย สวัสดีค่ะคุณพี่วาสนาสวัสดีค่ะคุณโอจังสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาจ้ะ ดูสีน้ำดิ นี่ค่ะ สีน้ำเขา
ใส่หมดเลย
นะคะ แบบอย่าได้คำว่ากลืนน้ำลายดังเอือกมันเป็นแบบนี้เด้อ เด้อจะเด้อ มันเป็นแบบนี้เด้อ กลืนน้ำลายดังเอือกนะคะทุกคนบอย คัก เฮ้ย คือทั้งกลิ่นทั้งสีนะแบบไม่ไหวนะจ้า
ไม่ไหวก่อน
ได้ข่าวว่ากินตำแซลมอนไปเมื่อกี้เนาะ
ใส่อันนี้ไปด้วยวันนี้เปลี่ยนบ้าง
หอมแดง สูตรใหม่เด้อจ้า
ปลาหมึกใส่แค่โลเดียวเองวันเนี้ย
ถ้าจะกินขนาดนี้ก็ทั้งบ้านไปเลยสิจ๊ะ <laughs> ชวนมาทั้งบ้านไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปบัวก็กินด้วยวันนี้
ที่สุดเนาะ หนวดไหมใหญ่โพด น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะมีทั้งสูตรตำสูตรยำนะคะถ้าใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะที่ปักหมุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ทั้งไลน์ทั้งเพจนะคะทักมาเลยนะจ๊ะมีแอดมินตอบตลอด24ชั่วโมงนะคะนี่ เป็นยังไงบ้างคะ สายหน้านี่แบบไม่ไหวแล้วอะโว้ ใส่ผักซีไปเรื่อยนะคะหรือผักชีฝรั่งนั่นเองนะจ๊ะ ไปจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อ อยู่ๆก็กลืนน้ำลายมาเร็ว
ถ้าพี่หญิงไม่ส่งรูปไปเมื่อคืนนะจะไม่ทำอันนี้เลย ยั่วๆไปเลยจ้ะ
เรียกมาเร็ว
เขานี่เขา
ข้างในอ่ะไม่มีใครอยู่หรอ ไม่พอพี่หวานหรอก แรงอะหวานเขาบอกว่าหวานกินเยอะอะ
เพราะว่าเราเอาแค่โลเดียวไงเนี่ยเห็นปะ ถ้ากินทั้งออฟฟิศเนี่ยจะต้อง3 โล
โอ้โห
มันหดนะจ๊ะเนี่ย ตักนะจ๊ะ
ที่สุดอะ นี่จ้ะ ไม่ได้จะขายอะไรเลยนะคะ <laughs> แค่ให้ดูค่ะว่าใช้น้ำปลาร้าตัวนี้ตัวเดียวเด้อมันเลยเป็นแบบนี้ เด้อจ้ะเด้อ พุ่นแล้วน้ำแบบเจิงๆเป็นอะไรที่แบบหวานๆต้องการนะคะ น้ำเจิงนะคะถ้าใครแบบว่าสนใจที่จะแบบว่าเอา ข้าวเหนียวมาจ้ำเบ๊ะได้เลยนะคะ
ได้เหรออันเนี้ย
โอ้ยได้แล้วเนาะ
อือหือ
อยู่ดีก็กลืนน้ำลายทุกคน มาค่ะมาค่ะ ดูสากอน
อ้าวไปให้ดูนะคะ
นี่จ้ะ ขอถ่ายรูปสักนิดหนึ่งเด้อ
สุดอะที่สุดอะ
คือแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุดปังปังปังปี้มากเลย
สุดปัง
ปังปุริเยเปปุริยัง โอ้โหโอ้โห
ซีดปากนะ
มาไม่โฟกัสด้วยจ้ะแม่
เห็นไหมคะ
ที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเกินตรงนี้อีกแล้วจ้ะ
โอเคเดี๋ยวไปไลฟ์อีกเพจหนึ่ง
โอเค อ๋ออันนี้เป็นไลฟ์กินอีกเพจหนึ่งโอเค
นี่ขอบคุณนะคะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
เดี๋ยวอาจจะไล่เองใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ค่ะนี่ค่ะให้ดูใกล้ๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ